สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ 21 นะครับ 21 มกราคม 2567 นะครับ สำหรับลาวสตาร์นี้ก็จะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับ เลขจากประเทศลาวนะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เมื่อวานนี้ออกล่าง14626นะ ช่อง VP ให้345นะครับ นู่น14อยู่ท้ายๆนู่นนะ เข้าอยู่นะ4114นะครับ14 14นะครับ เมื่อวานนี้ให้3 4 5เน้นที่4กับ5นะมันมา4นะครับ47 48 49 40 41อยู่ท้ายๆนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับเมื่อวานนี้เนาะครับ วันนี้เราก็ได้ไปต่อนะครับสำหรับคนที่ยังโชคยังไม่มาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆนะครับถ้าเหนื่อยก็ให้พักนะอย่าพายเรือทวนน้ำนะครับอย่าพายเรือทวนน้ำนะมันเหนื่อยนะอย่าฝืนนะ พูดง่ายถ้าให้เข้าใจว่า เราอาจจะไม่ใช่ทางนี้ อาจจะไม่มีโชคไม่มีวาสนาทางด้านนี้นะครับก็ขอให้พักภาษานักมวยเขาเรียกว่าแขวนนวม ภาษาอันนี้เขาเรียกว่าแขวนปี้ แขวนปี้ <laughs> ปี้ก็คือที่เขียนแล้วก็แขวนปี้นะก็คือวางมืออะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับอย่าลืมกดติดตามนะใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ <coughs> ใครที่กดติดตามแล้วก็กดสติ๊กเกอร์ส่งมาให้ก็ได้ถ้าเกิดขี้เกียจพิมพ์อะไรนะ ถ้าเกิดขี้เกียจพิมพ์ก็ส่งสติ๊กเกอร์รูปหัวใจรูปอะไรๆก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงกันนะครับ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวมาชม ชุดเจาะชุดเน้นนะคะนี้นะ อันนี้เขาเรียกสายรูดนะทางนี้นะทางนี้เรียกสายรูด ครับคราวนี้เราก็มาวิเคราะห์กัน ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าเดา ภาษารู้หน่อยก็เรียกว่าวิเคราะห์ ก็คือเดาแม่นเท่านั้นเองนะครับเดาแม่น เข้าทุกวันทุกวัน ก็คือเดาแม่น 78นะครับ789นะครับเน้นที่7นะเน้นที่7นะครับทางนี้รูด7กับ8นะครับ7กับ8ฟันธงที่7นะรองคือ8กับ9นะครับสายรูดนะสายรูดตรงนั้นเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนสายเจาะนะครับ0770 1771 2772 3773 4774นะครับ0880 1881 2882 3883 4884นะครับส่วน9เป็นตัวรองนะครับประมาณนี้เดี๋ยวมาเน้นกันนะครับว่า อันนี้ชุดวินนะครับ780123นะครับ <coughs> เน้นตัวไหนครับนี่ เน้น123นะ เน้น123นะครับ012เน้น1012นะผู้ติด07 17 27นะครับ ถ้า8มาก็08 18 28นะครับประมาณนี้นะครับส่วนทางนี้เป็นตัวรองนะทางนี้เป็นตัวรองนะครับ ส่วน9เนี่ย90 91 92นะถ้าเกิด9มานะครับ90 91 92นะครับ ส่วนสายวินตามนี้นะครับ ทางที่ดีก็ควรที่จะรูดนะครับรูดที่7นะครับรอง8นะกับ9นะครับตามนี้นะครับ ส่วนชุดเน้นก็เน้นตรงทางนี้นะทางนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับลาวสตาร์นะครับออกบ่าย 3:30 3:45ครับทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับเน้นที่รูดนะรูดนะครับ กับวิ่งนะครับ7กับ8นะครับประมาณนี้ครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆนะครับได้เฮได้กรีดกันนะครับ ครับตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆได้เฮได้กรีดกันนะครับสวัสดีครับ